คำเตือนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไร้เนื้อหาสาระไม่ต้องสรรหาทำตามเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยกรุณาแหกตาอ่านก่อนดูนะจ๊ะเออเราก็อยู่กับค่ายสล็อต พี จี เหมือนเดิมค่ายเดิมเล่นอยู่ค่ายเดียวไม่รู้จะเล่นค่ายไหนนะเออแล้วอยู่กับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตจ้า เราไปจ่ายตลาดกันดีกว่านะจ๊ะเป็นเกมจ่ายตลาดนะจ๊ะเป็นเกมแบบว่า texture ของเกมจะเป็นพวกไอ้นี่แบบพวกของที่ขายในตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะเออภาพเขาก็สีสันสวยงามเหมือนเดิมนะค่าย พี จี ก็คือที่ตาตรึงในใจคือว่า สล็อตค่าย พี จี อ่ะมันภาพมันสวยแล้วก็น่าเล่นมากเออ มันน่าเล่นจริงๆแบบว่าค่ายอื่นก็น่าเล่นแต่ว่าชอบอันนี้ภาพมันเลยเหมือนการ์ตูนแบบน่าเล่นดีอ่ะแล้วแบบ แล้วมันก็เลยแตกง่ายหรือว่าค่ายอื่นก็แตกง่ายเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยเล่นกันเราเออแต่ว่าเราเล่นค่ายนี้แบบ เป็นขาประจำค่ายนี้ไปแล้วอ่ะเออ แตกไงเป็นไงแตกปะล่ะเออแล้วดู bet ด้วยวันนี้ทุนเรามาน้อยมากบอกเลยว่าทุนมาน้อยมากแต่ว่า เราจะฟาดกำไรอุกๆให้ดูนะจ๊ะเออมาเข้ารอบโบนัสแล้วด้วยเออคูณไปเซเออมามา มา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 เออมา มาซ้ำมาไหมยังไงเออสามมาสวยยังไงอืมคูณเออคูณห้าสิบไปดีโอ้โห เวอร์มากเวอร์มากเวอร์อลังการมากบอกเลยที่ยังไม่ทันจบรอบโบนัสเลยเนี่ยคือยังคูณเวอร์ขนาดเนี้ยเออคูณไปอีกนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยอือ ก็เป็นเกมใหม่แต่ไม่ใช่ล่าสุดสำหรับค่ายนี้นะจ๊ะเออ รีวิวเกมใหม่บ้างสลับกันเนาะเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเก่าค่อยๆแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆเนาะเออจะอยากให้เล่นเกมไหนก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูโอเคป่ะเออ จะได้ไม่ต้องแบบว่า ไปเสียทุนในการเล่นว่าเกมเล่นยังไงเล่นยังไงเล่นยังไงแบบเออเดี๋ยวเราเล่นให้ดูเข้าใจป่ะได้ไปเล่นตามกันนะจ๊ะเออสรุปว่าแนะนำหรือไม่แนะนำไม่ทำตามเนี่ยก็คือไม่แนะนำนะจ๊ะเออ ป่ะบุญไปต่อไปไง ดู bet แล้วดูกำไรที่ได้กำไรตอนนี้กำไรเน้นๆเลยนะก็ต้องขยับ bet บอกแล้วถ้าเราเล่นเราต้องค่อยๆขยับ bet นะจ๊ะเอออย่าเล่น bet เดียวมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยขึ้นต้องค่อยๆขยับขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบว่าเรื่อยๆนะเออสมมติว่าถ้าแตกปุ๊บก็ต้องแบบว่าเปลี่ยน bet แตกปุ๊บก็ต้องเปลี่ยน bet ถ้ายังเล่น bet เดิมคือมันจะมันจะเอาคืนนะจ๊ะเออ มา เอ้ยสวยมาเออนั่นแหละมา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 เออ อือ เวอร์เวอร์เออคูณไปเซเออเออ มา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 ไหลเออได้น้อยแต่ว่ายังดีกว่าไม่ได้เนาะเออไป มามา อู้หูยังไงยูหูโอ้โห แฮวแฮวหลายตาแล้วเออมาเออมาไหลอีกมาเออสวยจังหวะนี้สวยอืมไปคูณไปอีกจ้าโอ้โห หวาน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 หลานย่าไปเลยสุดยอด อลังการมากแม่ โอ เอ็ม จี Oh my god Oh my god เออมา มานั่นแหละไหลมาอีกอืม เวอร์จริงเวอร์จริงโอ้ย scatter เขาเวอร์มากเข้าหลายตัวมากแล้วก็ มันมีคูณห้าถึงคูณห้าสิบเลยนะจ๊ะเออสำหรับรอบแรกของเขานะเออมา ตัวคูณจะไหลลงมาอีกไหมเออคูณห้าไปทีนึงเออ สวยสวย นี่รอบนี้คูณสี่สิบเลยวะเออโอ้โหสุดยอดสุดยอดเอออลังการมาก ดูเป็นไงคูณสี่สิบเป็นไงโอ้โห เต็มเหนียวไปเลยพี่สุดยอดมากโอ้โห มา มามาอืออะไรวะให้รอบเดียวโอ้ย ได้น้อยดีกว่าไม่ได้วะเนาะเออมาเออสวย แต่ได้น้อยไปนิดนึงเสียดายอย่าโลภมากอย่าโลภมากเออค่อยๆปั่นนะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันเข้าไป มา หมุนไปต่อหมุนไปต่อ อือหือ ปังมีไหวเออโอ้โห ช่ำช่ำอือหือ ไปหมุนไปหมุนไปค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน อืม เออมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ เออคูณน้อยไปหน่อยหนึ่งเนาะ แต่รอบแรกที่เปิดมาเปิดมาสวยมากสวยมากเปิดมาสวยแบบ สวยเลยอ่ะ perfect อ่ะ อืม โอ้หลังๆเริ่มแบบได้น้อยไม่เป็นไรแต่แบบว่าก็คือว่ากำไรอยู่อ่ะเอออย่าไปโลภมากเดี๋ยวราบหายเออ ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมอะไรเอออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ goodbye.